สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เฮาก็ได้มีโอกาสนะครับ ตามหาปู่ฤาษี แต่ฝนตกขนาดเลยพี่น้องนะครับ แต่จ่อมื้อจ่อวัน ใกล้มื้อนะครับ ใกล้มื้อ ใกล้มื้อใกล้วันสิได้รับโชคใหญ่นะครับ มื้อนี้เฮามาตามหาแนวทาง ตามหาแนวทางที่จะเสี่ยงโชคกับปู่ฤาษีดาบสนะครับ ที่เพิ่นเคยให้สามตัวนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยเข้าเด้อครับ งวดที่แล้วเนี่ยเข้า 54 แต่มันออก 45 นะครับ มื้อนี้เฮาก็เลยนำมา ฝนก็ตกนะครับ แต่ว่าผู้ถืก ได้ยินข่าวว่าผู้ถืกก็มาหาคือกัน มื้อนี้สิเป็นผู้ใดนั่นนะครับ ไป เฮาไปตามหาปู่ฤาษีกันนะครับ มาถึงแล้วลงไปอาศรมจักบาทซะก่อนนะครับ ตามไปดูนะครับ ฝนตกเด้อนะครับพี่น้อง ฝนตกเด้อนี่ ฝนตกเด้อนี่ ฝนตก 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย ถนนลื่น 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยาก ยากลื่น จ้า ใช่ล่ะ เสียงหยัง
เปิดเพลง
เสียงหยังล่ะ ป้าด มันคือดังก้องแท้
ใจยากเรียนผ่าน
สิได้อีก
เราเวไน
สิได้อีก
เกี่ยวกรรมกันมาแสนนาน มือจุงมือ เร่งช่วยพี่น้องรักธรรม
โอ้
ขอ
ออกมาครับแม่ ออกมา ออกมา
ในตอนนี้ถึงการ
โอ้
สุดท้าย
ว่าได้มัน
อย่าเพียงพูด
บ่เป็นหยังนะพี่น้อง เฮ็ดเอง
ใจพุทธาต้องห่างหาย
คนนั่งถ่าก็หลายบัดทีนี้ เอานะครับพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาต มื้อนี้ไลฟ์สดกับปู่ฤาษีซะก่อน FC เขาอยากพ้อ
มันสิบ่ยากคือกัน
ฮะ
มันสิยากคือหลวงปู่คำตาคือกัน หลวงปู่ คือจังปู่ หลวงปู่หยังก็
เป็นหยังล่ะ
หลวงปู่ศรีนิน
เออ ปู่ศรีนินบ่ได้ยากดอกเฮาบ่ได้ไปโกงเฮาบ่ได้ไปหลอกลวงผู้ใด
แม่นเราดีก็ดอ
เฮาบ่ได้ไปโกง
มนุษย์
ปู่ฤาษี นี่ก็บ่ได้ไปหาโกงผู้ใดเด้เนี่ย
มันเป็นจังซี่เด้พ่อ มันคือหมอปลากับพระไพวันนี่หา FC ใส่เจ้าของหาเงินเข้ากระเป๋า
อืม อืม เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออเอาเฮาอยู่นี่อิหยังนี่ร่วมสร้างองค์ปู่พญานาคขอแก้วติ
ซุ่มนี่ เบิ่งแล้ว แม่นจะสร้างปู่กับย่า
เอ อปู่กับย่า นี่
เอาดูคนช่วยที่ตู้ได้ยานมันเสีย ยานยาน
เออ
มาใช้นี่คนช่วย
เพิ่น
มื้อนี้เฮ
ว่า
าสิสร้างอยู่นี่แม่นบ่เนี่ย
สร้างอยู่นี่สร้างปู่กับย่าเนี่ย
อืม
ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมา
สร้างอยู่นี่อันนี้ก็เป็น เรื่องราวของปู่ ฤาษี
เดี๋ยวเพิ่นก็เอาทรัพย์ขึ้นมาให้
งวดที่แล้วถูกเด้อครับงวดที่แล้วเนี่ย54แต่ว่ามันออก45
ที่แล้วก็คือ
แต่ว่า ถูกตัวปลีกย่อย ถูกตัวปลีกย่อยนะครับ มื้อนี้เพิ่นเขียนไว้ไปผู้บัดนี้
หันก็
เดี๋ยวให้เพิ่นเป็นผู้ออกมานะให้เพิ่นเป็นผู้ออกมา
ได้ยา
รอบ เป็นได้หลายบ่งวดที่แล้ว
มาถือค่ะ
หือ
มาถือเขาขาย
ติ
มีแต่ลูกศิษย์
ของ
อืม
ได้พอหนูจุดได้3 5 4ตรงกับเลขปู่
ติ
ลูกศิษย์ได้
เออเว้าเรื่องโชคลาภนี่ก็เว้าเรื่องโชคลาภนี่ งวดที่แล้วเนี่ยเราก็ไปทางสกลนครไปจุดอยู่ดอกได้455ขอเพิ่นได้ 455มันมาออก
เอาอยู่ของขาลูกศิษย์แดงแกว่าอยู่ 55แต้มเดียวคันออก 55ก็ซื้อกันหลาย
อืม นะครับมันได้ 455
เลข45มันออกยาก
ลูกหลานเขาถามอยู่บอกว่าสิไปหาปู่ฤาษีตอนใดว่าซั่นว่างวดนี้มันคือดนแท้พะนะว่า ก็เลยว่าสิบ่มาเด้อนี่ฝนตกน่ะ ฝนตกว่าสิบ่มาเลยว่าซั่นดอกแต่ว่า
สงสัยเลขผู้ที่เขาอยู่เนาะ
เออสงสัยเนาะมาตามมา
ปู
อืม
ออกโทรทัศน์แต่งตัวสุดไอ้รอๆเนี่ยปูเฮ้ยอร่อยมาดิ
แต่เรา อยู่จั่งซี้
เออรอเลย
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเบิ่ง
เราอยู่จั่งซี้ล่ะ เราเคยออกจั่งซี้ล่ะ มาบัดนี้โสกันเรื่อง
อ๋อคือดำแล้วสดตอน
โสกันบัดทีนี้โสกันเรื่องโชคเรื่องลาภตั่วแนวมันสิได้ โสกันเรื่องโชคเรื่องลาภไสล่ะใบงวดนี้มาได้ไป มาไปเอาใบมาใบมา
เออ เอาไปมาบอกว่าทำไปยัง
เอาใบมามาชี้แจงแถลงไข มาชี้แจงแถลงไขอ๋อ
เนาะ ชี้แจงแถลงไข
เอามาแล้วติ งวดที่แล้วนี่มันออกอยู่ไอ้มันออกอยู่แบบนี้เด้เนาะ
เออ
ใบที่แล้ว
ไปที่แล้วเอาถึงแล้ว
เอาทิพย์แล้วติ
เออเบิ่งในเฟซพุ่นแหละอันที่นี่
เอา ยกบัดที่นี่ สิสร้างอิหยังก็บอกบัดที่นี่เว้าเลยนี่สิสร้างหยังอยู่ทางหน้านี่
ยก โอ้ เทศปูพญานาค
เศียรปู่พญานาคปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
เอ้ยปัดบ่สิบ่มีเนาะ
เออ
ลูกหลานเขามาเขาก็สิได้นี่
ฤาษีเป็นหยังคืออยากเฮ็ดนาค
บ่ฮู้ ลูกหลานมันนาค
มีนาค
นี่
หลาย
อยู่นี่มีนาคนาคหลาย
เนี่ย
ลูกหลานนาคหลาย
อันนี้ถามได้นี่ถามได้ FC ของเฮาที่กำลังเบิ่งอยู่นี่เพียงฤาษีเปียงคือจังเพิ่งอยาก
อืม เออ
มันเป็นวังนาคอยู่
เฮ็ดนาค
อืม
นี่วังนาค
เพราะว่าบริวารมีแต่สายนาคามาหลาย
มีแต่สายนาคมาส่วนมากมีแต่นาค
โดยเฉพาะ ปู่ฤาษีของเพิ่นนี่ก็สร้างพญานาคอ้อมอยู่ มีตั้งแต่แนวเดียว ก็คือฤาษีสายนาค
อืม
นะครับพี่น้องผู้ใดต้องการอยากเฮ็ดอยากทำอยากสร้าง ร่วมสร้างก็มาได้บริจาคปูนผู้ละ9ถุง10ถุงผู้ละถุงก็ได้
อืม อืม
หรือบริจาค
อืม
อันใดก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นกอเนาะกอขึ้นมา
เออไผว่ามีญาณลงบ่ได้มา
ไผมีญาติลงบ่ได้
เออ ที่สัมผัสลงบ่ได้นั่นมา
มาอันนี้คือหมายถึงว่า
อืม
ปู่สามารถที่จะสวดอัญเชิญให้ ผู้ใดยังบ่ทันได้เปิดเนาะ
อืม
งวดที่แล้วนี่มันจะเข้าอยู่หม่องนี้นี่งวดที่แล้วมันได้เข้าอยู่หม่องนี้พี่น้องอัน 54งวดนี้เด่นก็คือ
อืม
นี่เห็นบ่นี่
หกกับเก้าหาตัวใส่รถ
ฮะ
เด่นหกละก่อนมักหก
มา6เด้
เก้า
อืม
6กับ9
อืมหาตัวประกบหรือมาตัวหนึ่งใช่ละ
แต่ว่าบัดเขียนไว้3ตัวเพิ่น864
อืม
กับ768
อืม
9อยู่ไสล่ะบัดนี้
เก้ากับหาเก้านี่ <laughs> มีตัวเดียว
โอ้อยู่ทางใต้เห็นบ่
เออ
อยู่ทางใต้ก็จะมี 64 94
ถ้าบ่คัดถ้าบ่มาก็จับใส่กัน
มันมีเด้หวยมีหาบ่หนีเก่ามีหานี่
มี 64มี54มี94มี86
อ่า อืม86 68 ครับ
มี 16 19แล้วก็มี58 68
อืม หาเก้า หาเก้านี่ไปใส่
1 2 3 4
อะไรมันครบเลยไหมหาเก้าก็มีอยู่
หาแปดเลขกลาง
59 ไล่ไปแล้ว59นะครับอันนี้บ่ต้องกลับ
อืม บ่ต้องกลับดอกมันเสียเงินมาหลายตัว
แต่ว่างวดบ่หันนี่
บนล่างอย่างเดียว
งวดบ่หันนี่ปู่เพิ่นบอกกับว่าบ่ต้องกลับแต่ว่ามันออก 45
เออมันไม่หลุยเนาะ อืมมันหลุยเนาะมันก็ไม่หลุยเนาะ
แต่ว่ามันออก45แต่ว่าคันผู้บ่เชื่อเนี่ยผู้หน้ามึนก็ว่ากลับไว้ซะก่อนจักหน่อยก็ได้ทุนคืนอยู่
อืม
อันนี้คือหมายถึงว่า
อ่า
งวดนี้เพิ่นก็เขียนให้
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับมันเสียเงินมาหลายตัว
เอาเลยถือบ่ถือก็แล้วไปเนาะ
บนล่างบนล่างบนล่างเออ
เนาะ
มักตัวใดยังทุ่มตัวใดบ่ทุ่มก็กันทุนตัวเนาะ
บนลัง
อืมกันทุน
แต่ว่า
อืม
มันสิเข้ากันบ่เนาะกับผู้ขานี่เนาะ
อืม
งวดนี้คือบ่เห็นว่ามันเข้ากันเนาะ
อืม
เดี๋ยว เมื่อวานนี่ไปเอาเพิ่นได้อีกแบบหนึ่งเด้เมื่อวานนี่
81บ่
ไปทำพิธีบวงสรวงอยู่อำเภอ
อืม
อิหยังเนาะ อยู่พุ่นแหมอยู่ไอ้ทางสกลนครแหมที่ว่าไปเชิญพญานาคเมื่อคืน
อืม
ตั้งสกลนคร
วาน อำเภออิหยังเนาะ
อำเภอใด
อำเภอมันอยู่ติดสว่างแดนดิน
สว่าง
เดี๋ยว
ที่สว่างแดนดิน
เลยคำชะโนดไปเก้า
เจริญศิลป์
เออเจริญศิลป์เจริญศิลป์
เจริญศิลป์
เลยคำชะโนด
มองหน้าคุณต้น
เลยสว่างไปหน่อยหนึงใกล้ๆกันละ
เออแต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแบบนี้ล่ะฝนตกลิ้นไปหอดทำพิธีบวงสรวง บัดนี้เฮาไปจุดธูปก็เลยว่าปู่เอ้ยพระพิรุณเอ้ยมื้อนี้สิมาทำพิธีสิมาตกแบบนี้มันสิเฮ็ดได้หรือจุดธูปจุดเทียนได้หรือก็เลยถึงเวลาเอาเป็นจังได๋ก็แล้วแต่จุดไปจุดธูป108กลางแจ้งเสียบ่ฝนตกลิ้นแสงแสะแสงแสะแต่ว่าบ่ตกเป็นเม็ดใหญ่แบบนี้เป็นละอองแดดออกมาประมาณจัก3 นาทีนี่ล่ะเป็นสิเหมือนกับพระอาทิตย์ทรงกลดนั่นแหละเขาเลยไปถ่ายรูปเล็กน้อยไปถ่ายรูปแล้วบัดนี้เขามาเบิ่งอยู่อันกล้องเขานะมันสิเป็น274
274
มันสิเป็น274นี่
7 7 7 7 4ไปอย่างคันออก47เพราะว่า7คันว่ามาอยู่หลักหน่วยคันบนเด้อแต่คันล่างเป็นหลักสิบ
อันนี้โสกันฟังเด้อนี่โสกันฟัง
เลขหลักหน่วยมันสิมี9มี8
บัดนี้
มี7
บัดนี้เลขบ้านเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเต่าสามขาเข้ามาบ้านมาอยู่หั่นตั้งแต่โดนเลยเด้
เอ๊ะ
เข้ามาอยู่แต่โดนแล้ว แต่ว่ามันไปเข้าไงยายอยู่เฮียนเนี่ยเราสิไปกลนคาเนาะกลนคาเนี่ย มันก็คือจังกับดองเต่าที่มันตายแล้วนะบัดจับง่ายขึ้นมามันทันขาดินแนวๆอยู่มีหยังปกหมดให้ว่าเป็นคราบเป็นหยังบ่มีลักษณะคือเต่าเป็นเลยวันเถอะบัดนี้ก็เลยเอาเพิ่นมาปล่อยไว้เขาจะเอาไปปล่อยน้ำบ่ได้เด้เต่านี่บ่อยู่บ่มักกับน้ำเด้บัดนี้
เป็นเรื่องมันเป็นเต้าเพชรถ้าเต้าเพชรสิบ่มักน้ำ
เต่า
เออก็บ่รู้กันแต่ว่าสามขาไปจับขึ้นมามันเป็นสามขา
มันมีเต่าหน้า
เต้าหน้าเต้าเพชรเต้าเพชรอยู่ในป่า
เออ
ส่วนมากเพิ่นมักเต่างับ
บัดนี้ก็เลย เอามาปล่อยไว้เอามาปล่อยไว้บ้านสิไปไสก็ไปซะเด้อแต่ว่าปล่อยไว้เดินบ้านนานั่นน่ะก็บ่ไปก็วนเวียนอยู่นำข้างเฮียนเฮานั่นล่ะบัดนี้ก็เอาไปไว้อยู่ในถ้ำซะบัดนี้ก็เลยว่าไปไว้ในถ้ำปู่เอ้ยซั่นเนาะอยู่นี่เด้อคันนี้มาอยู่นำลูกนำหลานก็อยู่นี่ล่ะเฮ็ดหม้องให้อยู่แล้วก็เอาไว้ในถ้ำก็เอาน้ำมาใส่ประมาณจักครึ่งขาเพิ่นนั่นล่ะก็บ่ท่วมหัวเพิ่นดอกเพราะว่าต้องให้มีน้ำกินแหน่จังซี่นะก็เลยเอาผักบุ้งผักหยังมาไว้หั่นละเลี้ยงอยู่ในหั่นละ
เลี้ยงเลย
เออเฮาก็เลยว่าบ้านเลขที่นั่น174บ้านเลขที่เฮาเนี่ย174หม่องเต่าเข้ามาเนี่ย ก็เลยเอาคันสิอยู่นี่ก็อยู่มื้อเช้านี่ก็เลยย่างเข้าไปว่าอยู่จังไดน้อ ติงบ่น้อซั่นดอก อันนั้น ขึ้นมาอยู่เฮาแนวเฮาอิฐบอกขึ้นไปค้างไว้เทิงๆหาเพิ่นบ่มักน้ำหาเพิ่นสิมาง้อยนี่ก็มาง้อยอยู่แล้วล่ะ
เพิ่นสิบ่มักน้ำ
บัดนี้พันมื้อเช้านี่เพิ่นลงไปอยู่สวนทางนั้นน้ำก็บ่หลายดอก เฮาก็เลยว่าปู่เอ้ย เป็นจังได๋มาอยู่นี่มันนะ เอาข้อสวดพะโวมา ฟังเฮาอยู่น่ะคือยังเอา ตะกี้คือบ่นั่นเนาะซั่นเนาะ
เอาเว้านำคนได้เด้
ก็เลยว่าปู่เอ้ย ยืดข้อมาตัวคันเป็นนั่นก็เลยยืดออกมาอยู่กับคันว่านั่นเนี่ย ก็เลยว่า มีแต่ไปก็ไปเนาะ
น้ำธรรมดา
บ่ได้ไทยแลนด์น้ำ
มื้อนี้ก็ซื้อน้ำเย็นมาดอกนี้
ไม่คิดคือ
พวกหนูก็หัวแต่ได้หยุดมื้อนี้เด้อค่ะไปเปิดพงพญานาคให้ลูกหลานไปเปิดพญานาคให้ลูกหลาน
เมื่อวานนอนเว้น
โอ้ย
จักสิแม่นบ่แม่น
เอาว่า
793ฝันตอนเที่ยงเลย นอนในถ้ำบ่เคยฝันจักเที่ยงยัง
เขาตำกินเล่นนะ เขากินเล่นนะ ทุกอย่างนะ
ฝันเห็นมันอยู่ในต้นไม้ใหญ่ จักสิแม่นบ่แม่นบ่รู้ละอันนี้
แม่นบ่แม่น
อันนี้บอกให้ฟัง ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่กอดบ่หุ่มบ่เด้บ่เป็นต้นน้อยๆเด้ไฟลุกบึ้มๆอยู่เงามัน อ๋อ เดี๋ยวมันก็มีเลขขึ้นอยู่ข้างเทิงมัน อันนั้นก็เป็นเลขบนแล้วว่า 793
793มาสิ
ที่แรกเห็น79บัดนี้มันก็ไหลมาไหลมาก็เลยเห็นเลข3
นี่
สามตัวต้นนี้
ฟังเลยเด้อพี่น้องผู้ที่กำลังเบิ่งอยู่จดไว้เด้อ
ฝันนั่น กลางวันนี่แหละนอนกลางวัน อันนี้อาจจะเป็นเลขบน อ๋อเพราะมันติดเก่าอยู่มัน คันมันออกกับบ่เกินอันคันมันเกินแต้มก็จะเป็น993ครับแต่เห็นตัวมันนั่น793เห็นในต้นไม้เลย ไฟนี่สิแดงในโคนมันเลย เลี้ยวเบิ่ง เลี้ยวเบิ่งมันตัวบักใหญ่เลย เขาใส่เองสิบ่สนว่า
เอามาเบิ่งกระดาษ
เป็นเลขขึ้นมาเลยติปู
เห็นเลขเลย
เป็นเลขสามตัวนี่เนี่ย
เออที่แรกเห็น79บัดมันไหลมามันเป็นเลข3อยู่ไข่
นี่นะครับให้เบิ่งทางนี้เด้อ ให้เบิ่งทางนี้ทางนี้ ให้เบิ่งเอาพิจารณาเอาที่ถาม ท่านได้โซ่งวดนี้แล้วขอปูนเจ้าคุณละถงเนี่ยเด้อ ขอปูนเจ้าคุณละถงมาปั่น อยู่ดีไม่แห้งให้ ให้โควิดซาซะก่อนพี่น้อง
ว่าตัวมักกูก็มักมีสามตัวแล้วจับใส่กันแล้วสามตัวแล้วล่ะตัวนี้เด่นด้วย
เพิ่นมักสามตัวที่จับใส่กันก็มี 864 768 แต่ว่าเพิ่นปัก คันมักอีหลีนี่คือปัก 6 เนาะ
หก
รูด 6 เลยพี่น้อง 19 ประตูรูด 6 ไปได้ รูดจักตัวละ 20 บาท
ก็หกมาก 68 64
อันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแนวทาง
แต่เลข
เป็นแนวทาง แล้วก็บ่ส่งเสริมให้เล่นการพนัน
มักกะจังเอา
แต่เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเปิดบุญเจ้าของ
ตัวได้มาเขาก็เจ้าของ
คนเฮานี่เพิ่นบอกว่าคันมีบุญวาสนานั่น มันก็จั่งค่อยสิได้ ก็ลองเสี่ยงบุญวาสนาว่าบ้า ตกมาเดือนมิถุนาพฤษภานี่เจ้าของสิมีโชคมีลาภบ่ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อหรือไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ ถามพวกขายลอตเตอรี่ว่ามีบ่ 864 768 มีบ่เนาะ มีเฮาก็ซื้อ
อันเดียวกันครับ อยู่ข้างล่างและเขียนไว้ทั้งเทิงกับอยู่ข้างล่างนั่น อันเดียวกันละ มันเลยส่งหลายซื่อดอก
มันส่งหลาย แต่ว่าเพิ่นบ่ให้กลับ แต่ว่างวดที่แล้วมันออกโตกลับ
โอ้ย มีเท่านั้นละ
มันก็มีเท่านั้น แต่ว่าแต่ก่อนนี่ 79 ก็ 79 อีหลี งวดมันออก 79 นะ
72 ก็ 72 เลยแหละ บ่ได้กลับ
ครับ อันนี้คือมื้อนี้ที่มาเนี่ยบ่แม่นหยังเด้ ก็สิสร้างองค์ปู่องค์ย่า
สิสร้างไว้แล้วงาสายญาณ
อันนี้เฮาก็เลยมาเอาโชคให้เอฟซีของเฮามาเอาโชค
ก็เพิ่นได้กราบได้ไหว้
มาเอาโชคให้เอฟซีของเฮา เพื่อที่จะให้เอฟซีของเฮาเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หาถืกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพผู้เดียวเลยก็ได้ตัว
โอ้ย ออกแท้
เอ้ย ออกแท้ นี่เห็นบ่นี่ ปู่ฤาษีคันว่าลาวว่าออกแท้นี่ ออกอีหลีเด้
แท้
บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่
บ่ซื้อแท้ห้ามไว้
ฮอดวันที่ 16 มันออกแท้
คนซื้อบ่ได้แท้
จักว่ามันสิออกตัวใด มันออกแท้
ออกแท้
ออกแท้ นะครับ อันนี้ก็เพิ่น
ว่าเพิ่นออกทั้งบนทั้งล่าง แม่มึงได้ทั้งบนทั้งล่างบ่อยู่ไว้
แม่มันเนี่ย เอาพี่น้องซื้อไว้เด้อ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เป็นแนวทาง
ทั้งล่าง
ซื้อไว้เป็นแนวทาง ปลาคอใหญ่ สาธุ โอ้ เอาปลาคอใหญ่ เอานี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นแนวทางเด้อ เป็นแนวทาง
พิจารณาเอา
แอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้
ได้แท้ ได้แท้
ได้แท้เลย คันได้แล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันเด้อนะครับ มาเฮ็ดมาทำมาสร้างก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้เนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ได้เรื่องยามไป
เนาะ ไปยังบ่ได้เฮ็ดใบสีใบหยังต้องขอเจ้าที่เพิ่นก่อน
แต่จริงๆแล้วคันสิเฮ็ดก็ต้องคือมาบอก มื้อวานเป็นมื้อฤกษ์งามยามดีที่บ่ขึ้นนั่นไว้
มันคิดพ้อมื้อวาน
โอ้ย คิดพ้อมื้อวาน
ขึ้นมื้อวานนี่ แต่ก่อนก็บ่คิด
มื้อวานนี่มันเป็นมื้อดี อาจารย์สนชัยไปทำพิธีนั่นล่ะ ก็เลยเกิดอัศจรรย์นั่นล่ะพี่น้อง
อยู่ซื่อก็อยากแม่ บ้านปู่ซะแม่ ลูกหลาน
คิดเมื่อวานแม่นบ่
เออ คิดเมื่อวาน
คิดเมื่อวานก็ดีกันละ เพียงแต่ความ
คิดเมื่อวานก็เริ่มเมื่อวานเลย อ้าวว่ะ กูเป็นเจ้าภาพว่าคนแรก
เจ้าภาพคนแรกเนาะ
เออ เสียงได้บ่
เนี่ย ขึ้นหยังเงินบ่ให้ อยู่ไปขึ้นหยังเนาะ ขึ้นเส้นมาทำบุญเส้นนี่อยู่บ่
ถวายก้อนหมู่พันหนึ่งพุ่น
ถวายกูเนาะ บ่ได้ถวายสร้างพญานาคเนาะ
บ่ล่ะ เอาเว้าแต่เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานช่วยข่อยนะ
อันนี้ถวายอันสร้างปู่พญานาคนำปู่เด้อ ก็ว่าซั่นนี่แม่ อันนี้ให้ปู่ ให้ปู่อยู่เกี่ยวกับพญานาคบัดนี้ ยาย ซุมหมู่ยายสร้างพญานาค เออ ยายสันนั่น 500 บาท นางทองสุข 500 บาท
เออ
แล้วก็นางอีหยังมาเมื่อวานนี่ 500 บาท ได้ 2,500
เออ
รวมกับปู่ 1,000
บัดนี้เอาไว้นี่ตลอด ว่ายามแลงแกะบ่
บ่แกะแล้ว
เอาไว้นี่
แว่นๆ แล้ว
บ่ ห้ามมาพวกมาเก็บเห็ดเด้
บ่ ก็ให้มันไปแล้วเนาะ
ไปปิดนี่มันไปเข้ามาเด้อ
น้อยอยู่นี่
ครับ เปิด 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 อยู่นี่กะภูมิเจ้าที่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากทำอยากสร้างอันใดก็สิมาสะกิดใจปู่ฤาษีเองดอก มื้อวานนี่เป็นมื้อดีเด้
วัวสามตัวงามเด้ เป็นตารวยเด้
สามตัว มื้อนี้สิให้ลูกหลานเขาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ สามตัว ตัวใดแน่ เอาที่ว่าอันดับหนึ่ง
งวดที่ 8 กับ 6 มา 864 768
โอ้ ตัวนี้เนาะ เออ สามตัวเนี่ย เอา ท้ายลอตเตอรี่เขาไปซื้อ
ซื้ออันนั้นมาจัก 10 บาทนี่ดู อันแล้วงานมันเพิ่นให้ยังเว้น 793 คันหาบ่ได้ให้เอา 993
คือบ่เขียนเลย
แล้วเนี่ยมันฝันเลยอันนี้
โอ้ อันนี้สูตรเนาะ
เออ เลขคำนวณน่ะมันบ่ค่อยตัวนะ มันฝันนะ ฝันมันมักตัว
คืออันเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่เลขฝันนะพี่น้อง อันนี้คำนวณ
นั่นเลข
อันนี้คำนวณเนี่ย อันนี้คำนวณเนี่ย อย่าลืมเด้อ นี่คำนวณเนี่ยบ่ผิด
คำนวณบ่ตัวได้
บ่ให้กลับ บ่ให้กลับนำอีกต่างหาก ล่างบนเนี่ยบ่ต้องกลับ ล่างบนบ่ต้องกลับ ไปซื้อท้ายลอตเตอรี่ไว้
แน่ ออกตัวคนบ่มักนำหมู่
แต่ว่าผู้ขา
ออกตัวบ่ดังเลยวันนี้
แต่ว่าผู้ขาเนี่ยมัก 19 กับ 16 เด้อ 19 กับ 16 เบิ่ง 16 มิถุนา
16 มิถุนา
เออ
คัดแล้วคัดอีก
เอา อันนั้นไม่ยัง
ให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ ได้คนละแสนสองแสน
เออ นี่
พอกินเป็นบ่ตำเนาะ
ปู่ฤาษี อวยพรให้ลูกหลานเนี่ย เอา อวยพรได้ อยู่ประเทศนอกเขาก็เบิ่งนี่
ประเทศนอกก็มี
มีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
โอ้
ผู้ทำงานอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
รวยแล้วรวยอีก อีหล่าให้ได้ ให้หมาน ให้โชคให้ชัย ให้ร่ำให้รวย รวยจนไพร่เซ่พุ่น ให้นักทงนักไทย รวยเงินรวยคำตัวเนาะ
เออ
มั่งมีศรีสุขก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตัว
นั่นแหละ มาสร้าง
นำวัดนั่นวัดนี่
เออ
ศรัทธาหม่องใดก็ไปเฮ็ด เงินตกเงินใช้
เออ เออ
ศรัทธาครูบาอาจารย์ได้หม่องเฮานับถือเฮาก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่น
ครับ
บ่ได้เจาะจงมานี่ดอก
มื้อนี้ฝนตกก็มาเด้ มาตามคำเรียกร้องเอฟซีเด้
โอ้
เอฟซีบอกว่าปานใดสิไปหาปู่ฤาษีว่าซั่น มาทางเมืองนอก
ไงมากับสายฝนน่ะ
ก็เลยมา
นี่ล่ะเลขมักปู่มีอยู่สามตัวเท่านั้นล่ะ
เออ จับอีกเทื่อนึง จับอีกเทื่อนึง
คันบ่มักปู่จับคู่หาตัวประกบสามตัวนี้เลย
จับอีกเทื่อนึง
สามตัวเด่นๆ นั่นมี 6 มี 9 มี 8
จับขึ้นอีกเทื่อนึง จับขึ้นอีกเทื่อนึง จับขึ้นอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวเขาบ่เห็นบ่
เออ บ่ เอา นี่
มาซิมเบิ่งก็กินบ่ตำ
นี่นะครับ นี่ นี่ โอเคเนาะครับเนาะ โอเค โอเค นี่แหละเลขที่ว่าปู่เพิ่นมัก มักที่สุดก็คือสามตัวที่เขียนไว้ข้างล่างเนาะ
อ๋อ
864
เออ 768
768 นะครับ แล้วก็เลขฝัน แล้วก็เลขฝันยามมื้อเว็น
793
793 พะนะ ฝันยามมื้อเว็น
ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้บางใหญ่ คนกอดบ่ฮู้ว่ามันใหญ่แฮง อันนั้นก็ซื้อไว้จัก 10 บาท 9 บาทก็ได้ ไปฝันนั่น แต่ตัวใหญ่เด้อ เขาบ่ได้เฮ็ดให้ตัวน้อยได้ เห็นในต้นไม้ โอ้ คันฝันคือตั้งแต่สมัยเป็นโยมแล้วว่ามันขาดทุนแหละ
โอเค โอเค โชคดีทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยสุผู้สุคนเนาะ
รวยๆ เฮงๆ เฮงๆ
สวัสดี ได้เด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาหลวงปู่หลวงตาให้ลูกหลานคลายทุกข์ ได้ใส่ได้ซอย